เซิกรรมเซิดอนความเพียนพระกลิงแพรศรีพินารับรวมกิจกรรมประดุงเดชมี150ครับครั้งที่94วันที่2สิงหาคม2168ครับบันนี้วันที่2สิงหาคม2 5 6 8เป็นวันที่94 ที่ข้าพเจ้าสิบเอกพระดวงเด่นเมืองสวัสดิ์ขอถวายเสียงสวดสัทายายพระสูตรพระปริญญามงต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอะไรจะริยบูชาได้ครูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนีขรรยัญชนะด้บทสวด่านต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบุกกราบพระตรัสไตรรังสมมาสมุโตูปะกวาพุทธังปะควันตังยุอาเทมิสวาสดคาโตปะคะวตาธรรมโธธรรมังนัสสามิ supaya tidak nopo atau saya akan sengkosa karena สมุปชาพระเพรีพินาหรังสมาชมบุตรสุจริตบริญิปุตโตปณิทรรมโนทันนิประีเจะตสติยมชิวังอังพุทธังธรรมังสังฆังสรุนังคโตผู้เจนีรัตตตยังธรรมังจารมิสุตินาสามบูสุจุลุมเทวดาสมุตะจักวะเลสุตระกาจันตุเทวดาสัตังมุเรราชสุนันโตสกามังกาจังสกิกามิจโรปิเกศิการตติยตตัลิกิมันติปิรุธิจักวามิตรุนะขันธ์เชาวตุมิเกตตปุมาจัยันติวาชัลทะลาวิสเมยะกาคณะพนักอาทิตนตารสุริยงมุเรวาจัลนัสุธูมิส ตรรมสวรรคกัลโวยมพันตัตธรรมสวรรคกัลโวยมพันตันธรรมสวรรคกัลโวยมพันตันสิบุตรปุพหะมระการนะมมานมติสะภะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมติสะภะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมติสะภะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ น้าบุตราวสละนักมนาปัตพุทธังสรนางามิธรรมสรนังขจามิสังฆังสรนังามิตุติยมิพุทธังสรรนังามิตุติยมิธรรมังสรนังามิตุติยมิสังฆังสรนังขจามิตติยมิพุทธังสรนางขจามิตติยมิธรรมังสรนางามิตุติยมิสังฆังสรนังามิกุสสัจจิริาานติเมสรังอันยังพุทธเมสรรังวรังอเตนะสัวันสุติเมหตุสปทานติเมสรรังงนยังธรรม เป็นบุตรเดรัตฉานปนามคาถาพุทธังนักเมรัตน์ผู้ตะสรีระจิตตังธรรมังนักเมรัตน์ผู้ตะวิสุทธิสารังสังฆังนักเมรัตน์ผู้ตะสุจิละติเตนักตัณมิตรตัณฑารัตนายาวังสมัสมาสมุทริตวตทวิศเสบุตังอั้งย่ยยุตากุณันยุคโยคะวสพวัตังกสุมิตรยมิพิตรเทวะยุทาริทันเเอกังวินาจะทิตฐเรสัมมาสัมภววนารุกีกะถาจิตจัจเจริญจัปปะตุผู้ังคัมภีร์รายมิเสยังติทุตัศถัง วิญญาณที่ปฏิเตจนนิวิชนเดรุปังโลกะเมฆีจิกขันจุปาลปนิยังเกสัรเจตุวิตังคุณกายตาเยนนาเมหิเยวชนตาเยสุวิสุตัมเปสุปภส萨ตัมมนาสิสุเปรสัตทานังปุญญติกานามสมุตตธมรมปุญญาณกุมัทุกขะปมจันังมุขะสระนังกัตถานังปุจารเรสุประมังปิพุชนะยังนิ้พานัสจิกิริยายุปนิสัยทังสัมมาเกเรสปุลาโสัมนัสิกิยาจัตสัตว์โยตากุสเลวงปสิเนยังไปจะปิสระนังขเมณียะมิวัตสมาหิตังเทระตนังสรนังขตมหา រត្និទេវង្គណនេសុធម្មសមាណពុជេមចាពីសតាំងសុផសន្តិចិតតតានុបរិតិរិយយាសធរតេពុញ្ញេណត្តតសុគតិវន្សុជគីភវេមุทេជណត្តសាជាសាសាបិសវតិអោទយោចេថាធម្មវិណេយាជាពិភពានុពុទោលោកុត្រាភិសមយនិយាតោសុពោចន្តតសុបនិស័យជយេអញ្ញំពីហោទោតតេយេប្រិយតសុបសាតការោ Pena makanan sini kah tanyo cekuma Muhammad lah pakai tau semanggu putu suka tau himutu mara sapa sabini moja yang topa basic kemang jana tangwin e yang putang waran tangsi rusa namami lokasana tang jawin ayakan jantan tejasate jah sithi untuk samantaraya jawin asamento tambo tejo jo yata satu, tasai si lokasawi suti makang nia aniko tawatara secharis tawahosan ika rosteno tamang waran tangsi rusa namami mohamad halang bosan tetangga tejasate jah sithi untuk setamase nasukatan ko jah lokasapapu pakai lisat jeta sentosa yang sente ijo cah kocah.

อันดับข้อตัดเทวตาเซจิตาปิรมักพลาปุริโสสมัญชิตทางว่าพังประชาไรย์ประชาไรย์ทางว่าพังจะมินเชียไอวาไม่พอสตวาเซสุเทวิสันตระไรตับภควาโตปุระตุปตุระหังสุดอันดับข้อตัดในวัตภควาตังพิวาติตัวไว้กับมันตังทั้งสุขกับมันตังดิจักรู้เอกเทวตาภควาโตสันติกัยมังคตังปัศมานสมมุญมุกขานั้นสมิงเทวิบุกายสุมาคตาอาคตามิยอตมบัตมิยังสุญิตายาวประราชินสังขันติอันดับข้อประราชินวัตภควาโตสันติกัยมังคตังปัศมิตร Yeah. Mm -hmm. จตบอาชีลังจิตบอปลิกังอินทรีลังอหันมะเมชะติจารติสุทวิมารัคุมาตาสุตันตาสุสุนักติตะคกปราติมตากโตสันติเกมังคังปัสสิยเจิบุตังตระนักตเซนติมิสันติอปายบุญัมสงเทียงเทวกัญปริบริสันติติอโคปะวาปิกมันเตสิยุญาิกเทสุโลกะตุสุเทวตาสันนิปิตหติตุธาตุตังัตะิกุสงัจยปิปิิกเสุนติ ᱛᱮᱵᱟᱫᱟ ᱥᱟᱱᱤᱯᱮ ᱛᱟᱯᱟᱭ ᱥᱟᱱᱫᱤ ᱛᱟᱭᱟᱨ ᱵᱤᱢᱟᱱ ᱟᱫᱟᱨ ᱟᱪᱤᱠᱤ ᱥᱟᱢᱤᱯᱮ ᱠᱚᱭᱛᱮ ᱚᱭᱟᱱᱟ ᱱᱟᱢᱟᱱᱤ ᱠᱤᱛᱤ ᱥᱟᱢᱤᱯᱮ ᱠᱚᱭᱛᱮ ᱚᱭᱟᱱᱟ ᱱᱟᱢᱟᱱᱤ ᱛᱮᱥᱮ ᱥᱟᱢᱤᱯᱮ ᱠᱚᱭᱛᱮ ᱚᱭᱟᱱᱟ ᱱᱟᱢᱟᱱᱤ ᱛᱟᱝᱥᱚᱱᱟ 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 Silo kamano ka sami mata ta ye tsita kiri ka para pe tsita sami ta putu sengo sali na lo ma sali tsam to ota ta mana sa zo ta bi pata na mana wila pe yo pe tsata te ye to wabu ne ka pe lo wato ye ta to kesa tse ne ya pe ka ta te bisiana ata pa mi ka rufu to wabu tsa sasa sana pe tsam sana tsa sana pe kesa ta mata kung sasa na tsa kung aku ta cha sa pa kita wana cha tua ta to amanta kesa แต่พะกยาพิกันตเตวิชานถ้าิคบวเยวังกิตติเมีกิรหินรูปปัจจสัตว์สัวาย้ปุมะจารกับอิลวัตวยทีมันโตจุดมันโตวนัวันที่สัสินโมธมนากมุกคนังสมตงวนจะสาฮเมวเมมายานาตวันนโทมันโตจุดมันโตวนันตสัสินโน โมทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติวันังสตักิราติศาสายะคานาตวันิโ้หนทีมันโตจิติมันโตอนันต์มันโตอิสัสินโมทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติวันังเจตเตโซละสัสสายะคานาตวันิโ้หนทีมันโตจิติมันโตอนันต์มันโตอิสัสินโมทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติวันังเวทัศมิตรปัญจสตตายคานาตวันิโ้หนทีมันโตจิติมันโตอนันต์มันโตอิสัสินโมทมานาภิกขมุงภิกุนังสมิติวันัง Kumpir orang cakap ini kau ikut nasi ni biasa nabi ya Yunus atas sesangnya kan ambil jodoh pasal di kumpir orang cakap ini kau sokak kasih wanang mana beri raja mara raja jasa itu kau dapat sesak aku ada sana mama pelak beti mata tu mata mana untuk sesi nombor nombor mana raja mara raja jasa itu kau dapat sesak itu mentok jadi mentok warna mentok jadi sesi nomor teman api kamu iku nasih mete wonang peci mencaci sang raja baru baku basa sisi nakarangati bete maharajaja sesi suku tepi tetap apa bautnya namama pelai di mentok jadi mentok warna mentok jadi nomor teman api kamu iku nasih mete wonang utaran jati sang raja koro dapat sasa tiga ya karangati bete maharajaja sesi suku tepi tetap apa bautnya pelai di mentok jadi mentok warna mentok jadi nomor teman api kamu iku nasih mete wonang

อาคุเป็นจักรีโคจีวัติมเพอร์ลูซีราชสัยเตจนเดือดรัชโนกันต์ภาษาราชพิบดมันมาอาภิกรรมวิกุณาสมิติมวรรณัฐคุณภาษาหน้าข่าวเวชลักษณะเจ้าการผลัดสตร่างอาคุประหยัดศาสนาจิตพิญญามงนะจะตรัสทายาคุนักหายศศิโนวรมนุษย์นักข้อสุภาษสมิติมวรรณังเยนข้าราชการสหรัฐอเมริกาที่พาที่ชาวปักกิ่วตุนจะคุ้มไว้หายศัตว์ที่วันนั้นจะเป็นตาจิตราสุปนัยติดศาสนาเมืองใบยันจะทานนักข้าราชการประชานมศิษย์สุปนันโตกิมมังกศิษย์ปุถุสนาอิวาใจอุปวัยยัน Cita masih tena na semutan surat cita betul ruas sebab saya tadi mentol jasa sih nukal kan cuma ini surat di suci di cepat harus orang masih sah sejak cepat liput tanah sampai berjalan berkasan itu apa lingsi nak rakutan bukan kamu sebab itu tanpa wanang. อภิเษกเทพาปตะวิจเตเตโชวาหยุดตาท่าขมุกระุณาวรุณาเทวสุบุตเยจัสสัจจะเมตตากระุณากายิกาคูเทวายจัสสสินธุสิเตระสัจจะกายสุพินานตวานิยนุติมันโตจุติมันโตวันนั้นมันโตวิสสินุโมธรรมนาภิคมภิกขุนางสมิติวานังเป็นดูเจติว่าซาลีจตสมะจตุเวยยมจันทสุปนิสสะเสวะเจติปักบุริกิตาสุริยสุปนิสสะเทวสุริยบกุบุริกิตาณกัตานิบุริกิตาวาคูมันทวลากรรมวัตสุนังวัตสุวิชโชโกบขาปุรินจตุ ถ้ากูะบุธวาจะล่มาคิสครวาอริตคจรชมาปุีีนุระสตมจุจะเนจะกสุรยาุระอาคูอาูวสิโนทัสสิเตสทากะะเปนะตวนี้นมันตุจิมันโตวันนมันโสสินุมุทมานาภิกุมงนัสมิติวันน สมณะมาสมณะมนุษย์สมณะสุดท้ายคิดถ้าปัจจุบันศึกษาคู่กับคู่มรรคดิศึกษาจะบวชเรียกเทวายะจุลิตวัตเตมวัตรระฆังมันระฆังเทวายะสิโนชาสิเทชะสักายสเปนานุโยนิวิปัตุจิติปัตุวะนั้นปัตุวิสิโนมัทมนัปปิคุมปิโกนะสัมถิมันนางสุขะกรุปหาโรนัคคุปิขณะสัตว์สัตว์จะเข้ายาปะโมคะกุเทวายะจะขณะสัตมณะหาเราจะมีสุขายะสิโนท่านยังอาคาปัญญายุทธิชาเปโวสติทัศสิเทชะสักายสเปนานุโยนิวิปัตุ

setiap hari ini karya sepihara tuh hari ini ulama nawawi na akan sungguh jenje setiha sahabat jati makilang wakti namanya seorang kakek mentereng na kangen kau wis taat sih tang suprema pramito jeputra dimeto sah senang berotin sosok suprema sepihing mera suprema logam pramapa titi juku perpan nojuti mantu bisma kayu isi roda cerah aku baca khas otin otis cepet itu akar itu berwarit itu dia suprema kemarin api kami basakan zaman yang itakan kan ada penata orang yang pentama tuh sementara berwarit sama gue muncul kita kejadian kita tamasi nukar nasi yang biasa jadi rata lemah jat serong darwana biar luang 국민군고대탄소다 <목소리도>

Teman, karena wajah ni waktu jasa tuh kita ketanju juta kali ini sama seorang teman lu teman Kanti jatuh wajah setan teman, jatuh senang kali ini teman saya kecil teman temang teman aku mencari ya secara nanti senang ni panas cikir teman teman putar selalu Dengan ciptaan kembali esok kangrijang kemangai teman teman kita katawana sapa tambah berhaji dasar pada kecantikan dia sama kamu teman Si pesawat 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 รัตนังปณิตังนั้นโสมังอธิตทธาคกษตรนิจทำปีผุ้เทียรัตนังปณิตังอิเตนะสะเจนะสุทิโหตุเคยังวิราคังอมดังปณิตังยติจักราสกายมุนิสมายอิโตนะเตนะธรรมเณรสมาธิกินใจทมปีธำเมยรัตนังปณิตังอิเตนะสะเจนะสุทิโหตุ

Bye. สิปรนั้สันอาตาวิิตจังสยโยยะจังอิตราปชะอัตถาันตสมสสันิจังสัญญาตจารินในวน่นะนาปนัมรสะพรมุนาชิตังบปจิตังกเยียราตารุปัสันจุนสิี่เปอรเนตสันสูตาิตมิังเทนะพะคตตาชนะตาปัสตตาอาาตาสมาสมุทเนยตุุเวานุสเยมารมะาบรายะมัติกรายยมาปิตาสะมะานีนมะตะก้ตมานะยกายนมะอาการะปะิตะเกนะมะทิตินิชาะคันติยามาพะารุปปา

ติศภาคตะวันอุปณิยสูตรปณิยติชีวิตธมะปราอยุจรุปปณิยศาสนาสันติทานใยต่างพยามรรคในเปกมาณนุคนญาณนิจเยียรธาสุขาวาสอยุปณิยติชีวิตธมะปราอย่างจรุปปณิยศาสนาสันติทานใยต่างพยามรรคในเปกมาณนโลกมิสังัยเันติปิโกยุทธกายเยนศสังญมวัจจยุทธจิตตัศตังดสเปตัสยจุคสุขายาหงติยังชีวะมโนบังโรติปุญญธรรมโมเวรักติธรรมจาริงธรมโอสจโนสุขมามหะติสานิสังโสตทำเอสุจินเนตุกติเงติจติธรรมจารีสเปสัง เกษมาโกสุติอาจะเปิมปนะตัตติยะทัปัญญายปสิติถันนิพนธิตุเกษมคโกสุธิอา สิมโมโบสวดพระนักกระฉดบัณตกะฐานะเมเกธุติยังตัตจิไาแต่ทันยามิทาวิตกนัยยปนักกังพุงอิสรณังยนติปปัตานิวนานิจารมรุกเจตยานิมนุสสะเปียตจิตตานิตังโคสรณังเขมังนิตังเซรมุตมังนิตังเรณนมาเค้ามาสมบูุค้าปมุจเตโยจะพูดตจะตัมจะสรงกันจสรณางกตจตาริอริยสัจจะนิสมปัญญายปัสติทโตขังทุกขสมุปาคมทุกขัสัจจิทีกังวัลรียนจะตังกิการทุกขุปัสสะมคามินังหิตังโคสุรนังเขี้ม

มีปฏิกริติดสันธ์จิตกเตมกีพระบมอิู้สุขยุเป็นบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดกลางกลางวัะกลางคืนอะไรเพราะผู้มีระไรตืงนจะรู้นี้ปกระจันนี้และสิบแปดบทสวดพิรารณเือว่าอาปัดตาชาธมมมีฉลังนที่ตัวรามีความแก่เป็นธรรมดาลุกความแก่เปนไม่ได้มที่ธโมมีไระจัตีนันที่ตัวเรามีความจ็บแค่เป็นธรรมดาลุกความจ็บแค่เปไม่ได้ บระมมีรในที่ตระีความตายเป็นบรราจนนความตายไม่ได้สเปมีปเยมีบรราปีหิงนะวะวินาวเราจะระเป็นต่าง้เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกุลมีกรรมททยอยู่ตรกรรมยุนีกรรมปันุกรรมปฏิสระโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นพ่มผลมีกรรมเปนแดเกิดมีกรรมรู้ติดตามมีกรรมเป็นร่กรยย่างกรรมริษทมีกระีนาวาปากประการวัดสัตยาธิษฐานวิศน์มีรถนกรรมเอนได้บม่นรุนบาปเราจะเป็นท่านคือว่าเราจะ 19 bersaudara betawi yusuf nusantara tuh kapital jenius nusantara penyapta jenius penyapta jenius penyapta hukum tujuh sampai di parini noi tetapi jamih sampai dengan penyapta yang sampai teva nunggu hukum tujuh sampai disini ya tanah sampai sahaya si langgaran tujuh sampai pada bahwa nabi rata hukum kecenderungan teva katanya sampai putra balapata penciptaan ยีิบตวเทวดาปฏิดาคาถาอนมัยังปฏิทานคายุนามเสยยาเทวดาสติิห้ารอีทุเปกเรุทธิกเรตยิตธราในนภวันตุปุจิตาสทิงกะเดทาวิห้ารอมดเลเจราจมชานนบกาจะกุริกาานปฏิวัสกามจิเนเดคมาจสราสปนปุาสุขิตาภรวตุเตชลาภุชายปิเดอันดั้นสมภาวะสังเสิะตาตบปภะติกานิยานิกางธรรมวรังปฏิจเทสเปปิุกสะกรุสังขยัง ตาตุจิรังสตังธรรมโมธรรมธาราจบุคคลาสังโฆหตุสมะขวาทายใจแต่จะมีระคตุสัตธโมสเปปิธรรมจารีนวุติงสัมปะปุนิยะมาธรรมิอาริยปเวทิเต นิ่เสุสปะิานะคราหการต่พยายาปฏิฐานาขาทยโยนามัเสบุญญาสิทธานีกะสนกตานิเมตสุจวคีนโหตุสตานต่ปะมาะกาปิยคนวันตาจะม่หังมาตาปิตาทโยสิทาเมจะยติทาวันยมจตเวรวงตติทันติโลกสมิติมาจตุโยนิกาปัจจกจตุวกรสังสารนตาพะวภวะตังเยปฏิานะเมุโบันตุเตสยังเยจิมังำปะานาติเทวเตสังดิเวทะโยมยาทีนันนะคุณญานังนุโมนาให้ตุนะสปสตสาวุต เราะัทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นพวนวนบุญนี้พระเจ้าได้ทำนวันนี้แรงบุญทั้งหลายอื่นนี้พระเจ้าได้ทำแล้วคือลอใดเป็นที่รักมีคุณมีนราและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นทีข้าพเจ้าได้ัเนียนละัทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางมันเป็นตั้งอยู่ในโลกขณะนุ่มสามกระเด็นขนสี่เมหน้าเลยหนึ่งแลคันสีต้องเที่ยวอยู่ในพน้อยและพใหญ่สัตวเราได้ทราบกันให้สมบูรณ์ข้าพเจ้าแล้วข้อสัตว์เรานด้คงอนุทนทานเองเถิดข้อสัตว์เราด เพื่อพงเป็นสัจจะทางน้นพรองความเพียรแลในส่วนให้การชาพระราตรยด้วยกานสัธยายบสมบูรระสูตรพระและพระคาถาเหล่านี้ขอความสูขดีจงเป็นมิรพเจยาขอพ้นจากทุกปิติทั้งหมรพียาจาไทั้งทั้งโลกในครับขีหลายปรหมุนาในการสวดสายมังกรธรรมหลานี้เมื่อมทนานแล้ปรมความให้แก่พระเจ้าและเป็มงคลรลิ่นพระฤเหมืนี้สุทธิระญาณสองครัตบวรนนเวศวิาตลอดจนถมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นในนิพานมาเลเยนค